สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับ อ่าตอนแรก วันที่ สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับหลังหวยออกนะครับมาแสดงความยินดีกับปู่ห้วยโมงนะครับ เพราะว่าปู่ห้วยโมงเฮาวิ่งไปที่ศูนย์เม็ดเดียวล่างนะครับ วิ่งไปที่ศูนย์เม็ดเดียวล่างนะครับก็ถือว่า อ่าเลขปู่เฮาเข่านะครับ แล้วก็สุดใหญ่นะครับ เข่าเต็มเต็มเลยสุดใหญ่ของปู่เฮาศูนย์หกนะครับศูนย์หกนะครับ พี่น้องเฮาก็ถือว่าชัดเจนนะครับ ถือว่าชัดเจน แล้วก็แนวทางต่องวดนะครับว่าปูสิให้ ให้ไปล่วงหน้าบอนะครับสำหรับแรงวันที่สิบหกมื้อนี้ ก็ไปติดตามแนวทางน้ำปู น้ำกันนะครับ แล้วกลับเรียนเชิญครับ การนมัสการครับปู
การนมัสการค่
เจริญพรเจริญ
ครับ
ะ
พา เอฟ ซี มาตามแนวทางหลังหวยออกปูเพราะว่าเลขปูเข่านะครับ
ชุดเต็มเข้านะคะ
ชุดเต็ม
เลขวิ่งนะคะ มาน้ำกันเลยพี่น้องเนาะปูให้
แล้วก็เลขวิ่งนะครับ
ปูให้หกศูนย์
หกกับศูนย์
ค่ะ
สำหรับ เอฟ ซี เฮานะครับที่แคปหน้าจอไว้ก็คือสิ รู้ดีนะครับนี่คือสูตรเต็มของปูนะครับ
ปูบอกว่าสุดเต็มซื้อบ่ต้องกลับซื้อแล้วนั่งทาเอาเงินนะคะ
ไม่ต้องกลับ ซื้อแล้วนั่งทาเอาเงินนะครับ
สำหรับผู้ใดที่ว่าติดตามเลขชุดเต็มของปูนะคะกสิโศกมันถึงว่าสิหลายโตแต่ว่าเฮากะได้กำไรแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ถืกแล้วก็ ซื้อหลายดีกว่าบ่ถืกเนาะพี่น้องเนาะได้กำไรหน่อยดีกว่าบ่ได้นะคะ
ครับนี่สำหรับเลขวิ่งปูนะครับ ปูวิ่งหกศูนย์บนล่างนะครับ ปูก็เน้นที่ศูนย์นะครับก็ถือว่า
หนึ่งศูนย์ล่าง
เข่านะครับพี่น้อง ครับ
ค่ะแต่ว่าโค้งสุดท้ายปูเน้นให้เป็นล่างเด้อค่ะศูนย์นะคะ
ก็ถือว่าเข่านะครับ เน้นล่าง
โค้งสุดท้าย
นี่นะครับ
นี่นะคะเนาะนี่ศูนย์นะคะ เน้นเน้นนักล่างนะคะเนาะ
เน้นหนักล่างนะครับ นี่คือไพ่ เอฟ ซี มาตามแนวทางนี่เฮาต้องเข้าความเก่าที่ วังสี่โมงนะครับตอนนี้ทางช่องเฮากามาถึงวัดปูกับประมาณห้าโมงกว่าเนาะปูเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ครับไพ่ เอฟ ซี มาตามแนวทางเพราะว่าเลข ปู่ห้วยโมงนะครับเข่านะครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับนี่วิ่งปูนะครับวิ่ง หกศูนย์ หนักล่างครับเป็นศูนย์นะครับ
อันนี้เป็นจุดเต็มนะคะ เขานะคะเนาะ
นี่ครับสูตรเต็มกับเขานะครับ เอฟ ซี เฮาเคียบแคปหน้าจอไว้กับซิลูดีนะครับ สำหรับสูตรเต็มของปู่ห้วยโมงเฮานะครับ บ่ต้องกลับ บ่ให้กลับ แล้วก็ซื้อแล้วทาเอาเงินสำหรับสูตรเต็มของปูนี่นะครับเพราะว่าปูย่ำนักย่ำหนา งวดใดกับปูย้ำแบบนี้แม่นบ่ปู
ย้ำ
เยี่ยมทุกงวดเนาะปูเนาะ
ครับ
จนแฟนคลับทางช่องว่าให้ไปตาม เลขชุดเต็มพู้นแล้ว เพราะว่าเพิ่นพูดเพิ่นตามน้ำปูเพิ่นก็ได้หลาย
ครับ เอฟซีเพิ่นว่า
เพราะว่าเพิ่นถือตลอด
คือเขาเจ้าสุดเต็มเขาเจ้ามักสุดเต็มของปูนะปูก็เลย มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี ครับตอนเย็นของแรงวันหวยออกวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านะครับเพราะว่า เลขสุดเต็มของปูมันเข่านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ
บัดนี้ ต่อต่องวดนี้ปู่ปู่เฮ็ดแล้วบ่คะหรือว่าจั่งใด
เลขบ่ทันเฮ็ดเอาเลขวิ่งไปวิ่งซะก่อน
อ๋อ ปู่สิให้แต่เลขวิ่งก่อนนะคะ
ที่ให้เลขวิ่งก้อนตีปู
ก็ สำหรับผู้ใดที่รอชุดเต็มปู่ก็ต้องรอก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อีกจักมื้อปู่
อีกสักสองมื้อ
อีกจักสองมื้อพี่น้อง ก็ประ
สำหรับสุดเต็มแม่นบ่ปูอีกสองหมื่นเนาะปูเนาะ
ประมาณวันที่สิบแปดสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ
อืม
ครับ
ประมาณที่สิบแปดสิบเก้าสำหรับผู้ใดที่มักชุดเต็มของปู่นะคะ ที่ตามของปู่ต้องรออีกนะคะ เนาะก็คือจังว่าล่ะพี่น้อง
เอายี่สิบก็ได้เอายี่สิบเพราะว่าให้มันได้หนังสือมาก่อนเออมันตัดมันสิเหลือเท่าใดมัน
วันที่ยี่สิบบ่ปู่
เอาเอาเป็นวันที่ยี่สิบแม่นบ่ปูโอ้ครับครับ
เออยี่สิบ
ค่ะ
เอา
แต่ว่าตอนนี้เราเอาเลขวิ่งไปก่อนนะคะ
เออ
ก็สำหรับ เลขตัวเน้นเนาะพี่น้องของปู่นี่ก็ ตัวเน้นเนาะพี่น้องพูดถึงมันก็มีเขามีหลุดนะคะ เนาะปู่ก็บ่ได้เน้นถือทุกงวดนะคะ แต่ว่าชุดเต็มนี่คือไผซื้อแล้วได้เลยนะคะ เนาะ
ผู้วานบ่มานำกันซื่อๆหกธรรมดามันซื้อซื้อสามตัวหลักซื้อหนักมันสิซื้อศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดตัวหนัก
ครับ
แม่นปู่เพราะว่าหนูว่าตามโค้งสุดท้ายวันที่สิบห้าปู่หนูถามปู่ว่าปู่เลขวิ่งศูนย์กับหกนี่เป็นตามานํกันบ่ปู่ว่า
อืม
มันบ่เคยมานํกันว่าซั่นพี่น้องกับปู่ก็เลยให้มาแค่ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด กับปู่แห่งว่าเน้นหนักศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าพี่น้องศูนย์หกนี่ก็ ก็อยู่ในชุดเต็มแต่ว่าปู่ก็บ่ได้เน้นคักเนาะพี่น้องเนาะ
อืมเพราะว่าปูบอก เอฟ ซี ว่าคือสุดเต็มนี่ สำหรับผู้ มีทุนจักหน่อยก็คือไม่ต้องกลับซื้อเลยไม่พลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับสำหรับสุดเต็ม
ชุดเต็มสิบเก้างวดติด เข้าแล้วสิบเก้างวด
งวดที่สิบเก้านี่เนาะปูเนาะ
เออสิบเก้า
ครับงวดที่สิบเก้านี่ครับบ่หลุดนี่
แต่แต่เขียนสถิติไว้นี่สิบเก้าวันนี้
สิบเก้า
แต่ว่าซุมว่าเขียนไว้ห่วย แต่ว่าในภายในสี่ปีนี่
คือ บ่พลาด
บ่พลาด
โอ้อันนี้คือปูเริ่มเขียนสถิติคือ
เออ
งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้านี่คือมันออกศูนย์หกนี่ล่างนี่ เป็นงวดที่สิบเก้า เฉพาะปูเริ่มเขียนแม่นบ่ หลังจากหันกับเขาคือเขา
มี เมื่อมีงวด สองงวดว่าหั่นล่ะเลขวิ่งมันมันบ่มันบ่มันบ่มา
อืม
ตอนเลขชุดเต็มเฮาก็มา
อืมมาชุดเต็มมาคือเก่าแต่ว่า
เลขสุดเต็มก็มาตลอด
ปูนมั่นใจสุดที่สุดงวดคือแล้วมาว่าคือศูนย์นี่ต้องมาแท้
ค่ะ
จับขึ้นบ่สามตัวนี่แล้วแล้วเจ็ดห้าศูนย์นี่
อืม
ต้องจับขึ้นก่อนผู้บอกมันเห็นว่าจับศูนย์ขึ้นก่อน
อืม ผู้ผู้ใด ผู้ใดวิ่งศูนย์ได้ทั้งบนทั้งล่างในปูเพราะว่าศูนย์มาบนพร้อมศูนย์หนึ่งสอง
เออเออ เออศูนย์มาบนล่างพร้อม
ครับ
อืม
แล้ว
หกก็มาพร้อม
ครับแล้วบัดนี้มื้อนี้ปู่สิให้เลขวิ่งแม่นบ่ครับไปซะก่อน
หกล่างกับหก เออวิ่ง
ให้เลขวิ่งเนาะ
เอาวิ่ง
แต่ว่าไอ้ชุดเต็มนี่รอวันที่
ยี่สิบ
รอวันที่ยี่สิบเนาะครับเนาะ
อืมยี่สิบ
ครับ
ปูเฮ็ดมาสี่ปีแล้วพี่น้อง
สำหรับชุดเต็ม
สี่ปีนะคะผ่านจักเทียไปปู
พลาดอยู่กับปีหนึ่งบ่เกินสองเทีย
อ๋อเอาพี่น้องคือว่าปูเฮ็ดสูตรนี้มานะคะสำหรับชุดเต็มทำมาสี่ปีนะคะผาดอยู่นะคะ ปีหนึ่งบ่เกินสองเทียสำหรับชุดเต็ม คือไผมีทุนสามารถซื้อชุดเต็มได้ซื้อตัวตรงบ่ต้องกลับ อันนี้แนะนำสำหรับคนมีทุนนะคะ
คือกัน
อืม
ขันคือเลขวิ่งนี่ซื้อสองหลักก็ถือ
คันผู้ใดว่าหลายเนาะพี่น้อง ค่ะ
ขันว่าให้ปู่ว่าให้วิ่งหกกับศูนย์ศูนย์กับหกนะซื้อสองหลักนี่ก็ถือ
ค่ะซื้อติด
หลักศูนย์กับหลักหกต้องถือตัวนึง
หลักศูนย์กับเลขหกหกอ๋ออ่ะค่ะ
เออ มันสิถือมันสิ
ก็ ค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนทุนหน่อยนะคะ
อืม
ถ้าว่าตัวเลขหลายนะคะก็ปล่อยผ่านเด้อค่ะ
คันเฮาซื้อ เฮาซื้อสองหลัก มันก็สิมีอย่างหลายก็สิบสามตัว
ครับ มันก็
ค่ะ
มันก็ดีแน่ที่ว่าคือปู่ไม่ต้องกลับนี่
อืม
มันหลายตัวแต่ว่าเราบ่ได้กลับเนาะปูเนาะ
เออมันบ่ได้กลับเนาะปู่เนาะ
อ่า
มันก็เลยว่าออกมาถูกโลดแต่ว่าก็สำหรับคนงบหน่อยเนาะพี่น้องก็แนะนำเป็นซื้อติดสองหลักนี่เอานะคะ เนาะซื้อติดหลักหกกับหลักศูนย์จังซี่นะคะซื้อติดหลักเลขวิ่งเอานะคะ เนาะแต่สำหรับคนผู้เพิ่นทุนหลายเพิ่นก็ขอมาอยากได้ชุดเต็มนะคะก็ต้องก็ต้องลงให้เพิ่นนำนะคะ
คันซื้อตัวละหมื่นก็
เนาะ
อย่างหลายก็หมดแปดพันก็ได้หมื่นสองก็เอาตัว
อืม ครับ
ทั้งล่างทั้งบนมันบ่ล่ะ
อืม
อ
ค่ะ
กำไรอืมื
ม ครับครับครับเฮาก็
ค่ะ เอาค่ะ
ชัดเจนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เฮานะครับสำหรับชุดเต็ม
ต่องวดเนาะปูเนาะ
อ่า
เออต่องวด
ปู่ห้วยโมง
สำหรับงวด วันที่หนึ่งนี่เนาะปู่เนาะวันที่หนึ่งมิถุนาเรียกว่าวันพุธนี่ปู่
เออวันพุธ
ครับวันพุธ
จักแล้วว่าวันพุธ
อืมวันพุธ
วังหันก็ผู้ที่บ่บ่มั่นใจคือว่าเลขมันออกซ้ำวัน
อ่า ครับ
อืม วิ่งไปก่อนเนาะปูเนาะ
เออเอาหกขึ้นก้อนหล่นไว้
วิ่งบนล่างคือเก่าแม่นบ่ค่ะ
เออบนล่าง
วิ่ง บนล่างหกมาก่อนเลยแม่นบ่ปู
เออหกมาก่อนว่างั้นศูนย์มาก่อนนี่
อ
อื
ื
ม
ม
วันหกมาก่อนศูนย์เอาเขียนลงรถศูนย์ก็ได้แต่ว่าศูนย์บ่มาหน้าดอกเดี๋ยวนี้หันมามาท้าย
อ๋อ มามาถ่าย
คือว่างหันละ
เอาได้ได้วิ่งตัวเก้าตัวนี้ปู
เออวิ่งตัวเก่า
อืม
อืม
ว่างหันว่าหกมันบ่มาหน้าแม่นบ่ล่ะกูให้เน้น
ค่ะปู
ครับ
ศูนย์น่ะ
ค่ะเอาพี่น้อง
ถ้าก็ถือว่าวิ่งตัวเก่า
วิ่งตัวเก่า
หกศูนย์
เพราะว่าเห็ดออกมาแล้วได้แบบนี้
อืม อืม
แต่ว่าผู้นักตัวใดครับนี่
พี่แล้วตัวพี่แล้วก็
หัวนัก
หก
คือว่างหันล่ะเออ
หก
บาทนี่
เออ
โอ้ยไม่กิน
ว่างหันโหนักศูนย์เด้
หนักหก
ได้หน่อยไปเล่นหัวลูกหัว
ครับ
หนักหกเนาะปูเนาะ
อืม
ครับ อืม
วิ่งบนล่างนะคะแต่ว่ากับต้องมารอเบิ่งนะคะ
อืม
ว่าโค้งสุดท้ายปูสิมั่นใจว่า
ศูนย์ตัวร่องเขียนมาโลด
ตัวตัวเน้นหนักนี่สิไปไปอยู่
ครับ
เขียนศูนย์ตัว
ไสเนาะพี่น้อง
อืม
ร่องโลด
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเลขวิ่งไปก่อนนะคะ
ครับให้ต่อหวนนะครับ คือเย็นของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะครับ ปู่ห้วยโมงฟันไปที่วิ่ง ตัวเดิม หกศูนย์ แต่แต่บ่ได้หนักที่ศูนย์
อืม
หนักที่หกเนาะปูเนาะ
อืม
ครับ
งวดที่ผ่านมาหนักศูนย์เนาะปูเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมากอดข้อกันมากพี่น้อง แล้วก็ปูเน้นหนักว่าเป็นล่างพร้อมนะคะศูนย์นะคะเน้นหนักว่าเป็นล่างนะคะ กอดข้อกันมาเลยพี่น้อง งวดนี้ก็ได้เป็นปูเฮ็ดออกมาแล้วได้เป็นตัวเก้าแต่ปูเน้นหนักเป็นหกนะคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะ
ครับเอาชุดใหญ่ปูนัดวันที่ ยี่สิบเนาะปูเนาะ
อ่ายี่สิบ
ครับเพื่อเป็นแนวทางให้ทางส่องเฮาเพราะว่าไอ้เอฟ
มา
ซี ทุกท่านคอมเมนต์มากก็อยากได้ชุดใหญ่นะครับ
ได้แล้วไปซื้อไว้โลดมันจังบัดหาเลขกันดังเข้ามาเขาของเฮามันจังได้
ครับ
ค่ะ ก็คือว่าได้ไปหาซื้อไว้เลยเนาะปู
อืม
ค่ะสำหรับแฟนคลับที่รอชุดเต็มของปูผู้เพิ่นมีทุนนะคะก็รอวันที่ยี่สิบเด้อค่ะสำหรับผู้ทุนหน่อยนะคะ
ผู้ใดซื้อเลขชุด งวดนี้คันอย่างหลายก็สิบ่เกิน
ก็
สามสิบสามตัว
อ๋องวดนี้บ่ปู
อ่า
ปูมาหลายปานใดปู
มันมันบ่หลายมัน
เอาครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางจากปู่ห้วยโมงแล้วนะครับ เพราะว่ามาแสดงความยินดีนำปูเพราะว่าเลขปูเพิ่นเข่านะครับ อ่าเลขปูเพิ่นเข่าครับเพราะว่าสิเป็น ล่างเม็ดเดียวศูนย์นะครับแล้วก็เลขสุดใหญ่ เข่าเต็มๆเลยนะครับศูนย์หกอ่าสุดใหญ่ปู ก็คือปูบอกนะครับว่า ไอ้บ่ต้องกลับนะครับเลขสุดใหญ่ของปูนะครับ พี่น้องเฮาก็โศกหมานขั้นอ่อนนำกันนะครับผู้โชคดีสำหรับผู้ซื้อสุดใหญ่ของปูเนาะครับเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเฮาให้โชคให้หมานต่อไปในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องเฮาเพื่อหาคลิปดีๆ ฝากตอนพี่น้องเฮา ครับสุขสดมันๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ